ครับ สวัสดีครับ สำหรับซิงเกิลนี้ก็เป็นซิงเกิลที่ห้าของจุฑาเทพแบนด์แล้วนะครับ และเราก็มีนักร้องรับเชิญ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในนักศึกษาชั้นปีที่สองคณะครุศาสตร์หลักสูตรสังคมศึกษาเป็นอย่างมากครับ เขามีนามว่า
ครับ ผมภานุพงศ์ กำไพเราะ ผู้ชายกรุบกริบครับ
เหตุผลที่เสียงของพวกเราเบาขนาดนี้ เนื่องจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่ พวกเราโดนเจ้าของหอด่าครับ พวกเราจึงต้องมีเสียงที่เบาขนาดครับ และสำหรับชายโชคนะครับ ซึ่งเพื่อนหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตอนแนะนำตัวเขาถึงไม่มีเวลาว่าง กล้องจับไปครับ
เขาทำกยศครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคำตอบของจักริดครับ และสำหรับซิงเกิลนี้นะครับ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับอะไรครับ คุณพานุพงศ์
เกี่ยวกับแฟนครับ
ครับ ผ่านครับ ครับ และสำหรับซิงเกิลนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ของวงเรา ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สุดของวงเราก็ว่าได้นะครับ ก็คือบทกลอนเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเพลงนี้ครับ ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังได้เลยครับ ไม่ได้ขอให้เธอรักฉันที่สุด ไม่ได้ขอให้เธอหยุดอยู่ที่ฉัน ไม่ได้ขอให้เธอมาคิดถึงกัน ไม่ได้ขอให้เธอนั้นมาสนใจ แต่ฉันขอเป็นคนรักเธอที่สุด แต่ฉันขอหยุดที่เธอจะได้ไหม แต่ฉันขอคิดถึงเธอตลอดไป ฉันอยากเป็นคนสุดท้ายในใจเธอ ครับ และสำหรับซิงเกิลนี้จะเป็นเพลงอะไรก็ขอให้เพื่อนๆเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับแอบรักเธอมาตั้งนาน แต่ไม่หาญบอกความที่ใจ กลัวว่าผิดพลั้งไป เธออาจมีใครเคียงข้างกาย ก็ไม่รู้อีทำหรือดี กับคำคำนี้ที่มีมากมาย
คืนเก็บไปจนวันตายฉันคงไม่ไหวใครรักเธอ แอบเพ้อในใจ เก็บไว้ไม่กล้าบอก กลัวเธอหาว่าหลอกหาว่าบอกความในใจ ไม่รู้มีแฟนแล้วไหม ไม่รู้ว่าชายคนนี้แอบรักและคอยหวังดี ให้เธอทุกเวลา ไม่รู้ว่าใครคนนั้นคนที่ยืนเคียงข้างกันมีไหมนะ หัวอกมันเหมือนอีบา หัวใจมันไม่กล้าไม่หานบอก แอบรักเธอมาตั้งนานแต่ไม่หานบอกความในใจ กลัวว่าผิดพลั้งไปเธออาจมีใครเคียงข้างกาย ก็ไม่รู้อีทำหรือดีกับคำคำนี้ที่มีมากมาย คืนเก็บไปจนวันตายฉันคงไม่ไหวใครรักเธอ แอบเพ้อในใจ เก็บไว้ไม่กล้าบอก กลัวเธอห้าว่าหลอกห้าว่าบอกความในใจ ไม่รู้มีแฟนแล้วไหม ไม่รู้ว่าชายคนนี้แอบรักและคอยหวังดี ให้เธอทุกเวลา ไม่รู้ว่าใครคนนั้นคนที่ยืนเคียงข้างกันมีไหมนะ หัวอกมันเหมือนอีบา หัวใจมันไม่กล้าไม่หานบอก หัวอกมันเหมือนอีบา หัวใจมันไม่กล้าไม่หานบอก